อ่ะโอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม หนึ่ง หนึ่ง สอง Operator นะครับผมใน Day เอ้ยไม่ใช่ Day ดิ part ที่ เจ็ด นะครับอ่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับของตารางเวลาลงคลิปนะนะครับเพราะว่ามันจะมีเอ่อรายการพูดไปเรื่อยนะครับกลับมาตอนช่วง สี่โมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปเกมนี้ก็จะลงตอนช่วงเช้านะครับผมน่าจะประมาณ เก้าโมง สิบโมงนะครับผมอ่ะจนไปถึงจบ อ่าซีซั่นเกมนี้เลยนะฮะแล้วก็เอ่อตอนช่วงสองทุ่มก็จะมีอ่าดินกัมนะครับผมก็ยาวไป <laughs> ยาวไปไม่ไม่รู้จะจบ part ที่เท่าไหร่นะครับแต่ล่าสุดนี้ก็ปาปาเข้าไป part เกือบกับ part สี่สิบแล้วนะเท่าที่ลงลงคลิปไปนะครับ อ่ะมาเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา เอ่อเออผมลืมบอกนะครับก็คือเกมนี้ไม่ได้ลงไปสองวันนะฮะอ่าเนื่องจากที่ว่าผมเนี่ยเอ่อมีติดธุระแล้วก็มีอาการเจ็บคอเนี่ยตอนนี้ก็ยังเจ็บคออยู่เลยนะครับ <coughs> เนี่ย นะอาจจะเสียงแปลกๆไปได้บ้างก็ขออภัยนะโอเคมาเรามาอยู่ในเกมกันนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะต้องจัดการกับมอไซค์ที่มันวิ่งไม่ได้ตอนเนี้ยผมว่าเราตำรวจต้องเพิ่มเว้ยนะครับ ตำรวจหนึ่งรถพยาบาลหนึ่งนะครับอ่ะโอเค เอ่อเอ้าเรามีรถตำรวจอยู่เหรอนะครับ อ่าแสดงว่า <laughs> แสดงว่าใช้คนที่โดนยิงไปหรือเปล่านะครับ อ่า วันก่อนไงวันก่อน ไอ้ คันนี้อยู่ไหนวะ อ๋อนี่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 เราจะเลื่อนเลื่อนให้มาอยู่ช่วยตรงกลางนะครับ อ่าแล้วก็ผมว่า ต้องมีรถพยาบาลเพิ่มด้วยนะครับ รถพยาบาลที่ผมอยากได้ก็คือเป็น รถที่ จุคนได้เยอะๆนะครับ อ่า รถขนส่งผู้ป่วยเนี่ยเอาอันนี้ดีกว่านะครับ โอเคผมจะ เอาคนขับรถเก่งๆรักษา อ่ะโอเคแล้วผมจะ ใส่อุปกรณ์ช่วยชีวิตมืออาชีพนะเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้อันนี้ใส่พื้นฐาน แล้วก็ตำรวจนี่ใส่ใส่ไปเลยอุปกรณ์หน่วยสวัสดเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บตัวกันอีกนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ รถพยาบาลอยู่ไหน โอเคเราลากเข้ามาประจำการตรงกลาง อ่ามาดิ อ่ะ เพียงเท่านี้ก็ <laughs> น่าจะรับมือได้นะครับผมอ่าในการที่เราจะเคลียร์ นะครับ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเนาะนะไปดูอีเมลก่อนนะครับ ขอบคุณอย่างมาก เอ่อฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณควรเริ่มอีเมลนี้อ่าอย่างอย่างไรขอบคุณหรือซาบซึ้งดีไม่รู้จะขอบคุณหรือซาบซึ้งแต่ก็เหมือนจะไม่ ไม่ไม่พอนะ มีรู้เปล่าถ้าคุณ มีคุณจะรู้ว่าการสูญเสียลูกของคุณเป็นฝันร้ายที่ใหญ่ที่สุดเลยของพ่อแม่ อ๋อ โอเค อ่ะ มีอีกสองวันนะ จะมีคอนเสิร์ตกลางแจ้งใหญ่นะครับผม ก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมนะครับผม เอาตำรวจตำรวจหน่วยแพทย์หน่วยอะไรเฝ้าระวังไว้นะครับ แล้วก็นักฆ่าหน้าไม้ถูกจับแล้วนะครับผม ยิงสาวผู้ก่อเหตุฆาตกรรมที่น่าสยบสยองก็โดนจับแล้วนะนะครับ confirm ก็เรียบร้อยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มวันกันเลยนะครับผม อ่ะ let's go ฝนฝนก็ตกนะนะครับ อ่าสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ตอนนี้มันลดราคาอยู่ใน Steam นะนะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับ ไฟฟ้าดับ โอเค Ready for action เดี๋ยวผมขยายใหญ่ก่อน ไม่อยากให้มันหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวเวียนหัวนะครับ กล่องเก็บของถูกทิ้ง จัดไป เอ่อ อันนี้อะไร รถถูกทิ้ง นะครับ อันนี้เอารถ รถพยาบาล อ่ะ ไป เฮ้ย อันนี้ไกลไปปะเอา เอา เอาคนจากฝั่งนี้ด้วยครับ อ่ะ ไป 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 มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ ตรงนี้ท่อน้ำแตก มีคนโทรมาอะไรตอนนี้ สวัสดี ครับ
One one two, what's your emergency?
หนึ่งหนึ่งสองครับ ฮัลโหล นี่คืออาจารย์ใหญ่นะ อาจารย์ใหญ่อีกแล้วเหรอ ฉันต้องการแจ้งเหตุแก๊สรั่ว อ่าฮะ เอ่อ แน่ใจเรื่อง แก๊สเปล่า
Sure there's a gas leak?
อืม ชัวร์เลย อ่าฮะ เดี๋ยวนะ นะครับ โอเค นักเรียนโอ เคหรือเปล่า
Are the students okay?
อืม ฉันคิดว่างั้น แต่ก็ตรวจสุขภาพสักนิดคงไม่เป็นไร อ่า ก็อย่า มัน มันไม่เกี่ยวกับโกหกไม่โกหกเนาะ ก็อย่า ปล่อย
Don't let the kids approach.
ให้เด็กเข้าใกล้ไปก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวส่งคนไปนะ
Don't worry,
ครับ
I'll send someone.
โอเค ขอบคุณมาก อ่ะ เอาตำรวจไปก่อนเลย แล้วก็ ต้นตอควัน อ่ะ ไป โอ้โห อันนี้ต้องการคนหมดเลย อ่ะ ไปไปครับ ไปไป อ่ะ อันนี้มาพอดี จอดรถผิดกฎหมาย ไปปรับครับ ไปปรับ อ่ะ ไปไป โอ้โห เหตุการณ์เด้งเอาเดี๋ยว เด้งเอาใหญ่เลยนะ ไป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  อันนี้รถพยาบาล โอเค กันได้ครับ เราเอาอยู่อยู่นะ นะครับ เอ่อ รถชน ไม่ ไม่เอารถพยาบาลเหรอ ต้องการขนส่งทางการเพศ อ่า ได้ได้ได้ ไปนู่นก่อน ค่อยกลับ สวัสดีครับ
One one two, what's your emergency?
หนึ่งหนึ่งสองครับ เฮ้ ผมอยากจะแจ้งอุบัติเหตุอ่ะ อ่า ที่ไหนก่อน
Do you know where you are?
อืม เอ่อ สักที่ สักที่ อ่าฮะ อ่า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What happened?
เออ ผม อ่า ขับรถชนต้นไม้ อ่า เกิดขึ้นได้ไง
How did that happen?
อืม ต้นไม้ล้มตอนเกิดพายุ ผมชนมันอ่ะ ผมสัญญาว่าผมไม่ได้ขับรถเร็ว อ่าฮะ เมื่อชน แมลง วะ
Did you hit it hard?
เจ็บบาดเจ็บอะไรเปล่า นิดหน่อย กันชนเบี้ยว แล้วผมสตาร์ทรถไม่ได้แล้วอ่ะ โอเค ตั้งป้าย เตือนรูปสามเหลี่ยม
Did you set the warning triangle?
นะครับ อ่า ไม่ ผมไม่ได้ตั้ง อ้าว ก็ตั้งซะสิ <laughs> มีหรือ มีหรือเปล่า
Put up the warning triangle thirty to fifty meters behind where the accident occurred, okay?
อื ม ต้องตั้งนะครับ อืม จีส พายุอะไรวะเนี่ย เออ โอเค ผมมี อย่าลืมเอาไปตั้งนะครับ อืม ยังไงแล้วเนี่ย โอเคไหม เรียบร้อย ตั้งหมดแล้ว อ่า โอเค แล้วก็เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
Perfect. Stay in the car and wait.
รอ รออยู่ในรถนะ เดี๋ยวไป โอเค อันนี้น่าจะต้องการนี่ด้วยครับ ยูนิตดับเพลิงนะ อันนี้ขับรถเร็ว อันนี้เหตุการณ์อะไร โอ้โห เอา เอาคนหมดเลย อืม อ่ะ รถพยาบาลไป โอ้ ตาย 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 เดี๋ยวทำไมมันเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นอยู่ในที่เดียวกันหมดเลยเนี่ย ไปดิ อืม อ่ะ เออ เอาเข้าไป อ่ะ มา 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 ผมว่า ผมว่าผมเอาอยู่นะ โอเค เออ ตรงนี้รถพยาบาลว่างๆ โอเค อ่ะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ อ่ะ ถือว่ายังเอาอยู่อยู่นะ นะครับ อืม แต่ว่ามันดึงคนไปเยอะเลยนะ เหตุการณ์ตรงเนี้ย อ่ะ โจรขโมยของไป อ่ะ สำเร็จหมดครับ นี่เหตุการณ์ไป รถพยาบาล อันนี้ค้นหาเด็กถูกลักพาตัว เอารถ เอารถเร็วไปด้วย อ่ะ รถชน ช่วยคนครับ ช่วยคน อันนี้ต้องการรถพยาบาลด้วย อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค จะยกเสร็จแล้ว ปล่อยไปแล้วกัน อ่า ไป เสร็จแล้ว
F I B N K.
Going there.
เอ่อ นี่ โอ้ มันเด้ง มันเด้งรัวๆแบบ <laughs> ใช้ คือแบบใช้สมาธิทำอย่างอื่นแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้เลยครับ อืม โอเค ครบ อ่า ดีนะ รถ รถเราแบบกระจายพออยู่นะครับ ต้องการขนส่งทางตำรวจ ไปไปไป เวลาแบบหัวใจล้มเหลวนี้ต้องรีบไปนะ อันนี้อะไร เหยื่อชนแล้วหนี เอาตำรวจไปหานะครับ ไป คนเมาก้าวร้าว อืม เสร็จหมดแล้วนะ หมดแล้ว ไม่มีอะไรละ โอ้ เขตเราแบบ มันกระจายกันเยอะมากเลยนะ นะฮะ โอเค เสร็จหมด เหลืออะไร
Going back to there.
หมดแล้วนี่ โอเค วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เราทำ <laughs> เราทำอะไรผิดหรือเปล่า อืม ไม่มีพายุ อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้บอกให้เขาใส่เสื้อนี่นะ บอกไม่ทัน เออ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ คือถ้าถ้าตามกฎหมายเนี่ยนะ ไอ้ ไอ้ป้ายสามเหลี่ยมอ่ะ คือต้องพกเอาไว้ในรถนะ ตอนเวลารถเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินน่ะ เป็นป้ายสะท้อนแสงสามเหลี่ยมนะครับ เออ แล้วก็วาง วางให้ไกลจากรถ สามสิบ เมตร อ่า คนจะได้เห็นรถเรา เราก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้ด้วยนะครับ ตอนเวลารถเป็นอะไร เพิ่มเขตใหม่อย่างนั้นเหรอ นะฮะ เอาละครับ ในเวลาจัดการ unit ใหม่ ตอนนี้แคมเปญความคืบหน้าไปครึ่งหนึ่งนะ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะจบใน part ประมาณ part ที่สิบสองนะครับ เดี๋ยวไม่ก็เร็วกว่านั้นนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค รอมันโหลดสักครู่นะครับ อ่ะ โอเค โหลดเสร็จแล้วนะ นะครับ อ่ะ ไหนดูซิ อ๋อ เขตเพิ่มขึ้นมาอีก <laughs> อีกเขตกว่าๆเลยฮะ โอ้โห ค่อน ค่อนข้างกว้างนะ อ่ะ ทุกคน ทุกคนดู มีภารกิจตอนนี้มี อ่า พนักงานประสานงานอย่างน้อยหนึ่งคน พนักงานประสานงานคืออะไรวะ เออ งงนะฮะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาจัด unit กันก่อนนะครับ ผมจะเอาฮอ เดี๋ยวเอาฮอเนี่ย มาไว้ตรงกลางให้หมดเลย ตอนนี้มีฮอดับเพลิงด้วยนะ นะครับ แล้วมันก็ต้องมีฮอที่เป็นตำรวจนี่ไง นี่ สาม unit อันนี้เราจะเอาไว้เผื่อฉุกเฉิน เผื่อเราไม่ทันนะครับ แล้วตอนนี้เราต้องกระจาย unit นะครับ <laughs> เออ เราว่าเท่านี้มันก็แทบจะไม่พออยู่แล้วนะ ตอนนี้เรามีเงิน สี่แสน ผมว่าเราอาจจะต้องเพิ่ม unit นะครับ อืม ผมว่า เออเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวลองกระจายดูก่อน อันนี้สาม เอารถดับเพลิงก่อนนะครับ โอเค ผมว่ารถดับเพลิงเนี่ยมัน มันน่าจะไม่ได้แล้วครับ มันน่าจะไม่ได้แล้ว ต้องซื้ออย่างน้อยสามคันรถดับเพลิง อ่ะ จัดไปครับ ซื้อ เพิ่ม unit นะครับ รถดับเพลิง ตอนนี้มีฮอเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงนะนะครับ แต่ว่าผมอยากได้ เออผมอยากได้รถบรรทุกน้ำเยอะๆนะครับ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ อ่า ซื้อมาแล้วก็ อีกคันหนึ่งเอาเป็น เอ่อ รถดับเพลิงสี่คน อันนี้ก็โอเคนะนะครับ โอเค เราซื้อมาทั้งหมดสอง unit อ่า จะรับสมัครเจ้าหน้าที่ไปนะครับ โอเค ใส่เข้ามาให้หมด พอดีเลยนะ คน <laughs> คนพอดีเลย อันนี้ต้องใส่อุปกรณ์ดับเพลิงขนาดใหญ่เนี่ย ติดไว้เลยนะครับ สองคนที่เป็นฮอนะนะฮะ โอเค อุปกรณ์ดับเพลิงขนาดใหญ่ แล้วก็อุปกรณ์ช่าง อุปกรณ์ช่างนะครับ แล้วก็ดับเพลิงขนาดใหญ่ หน่วยค้นหาหนึ่ง ดับเพลิงขนาดใหญ่สักสองแล้วกัน แล้วเดี๋ยวขายอุปกรณ์ดับเพลิงเริ่มต้นทิ้งนะครับ อ่ะ เราก็จะได้เงินมาประมาณหนึ่ง โอเค สอง unit นะครับ เราจะ ย้ายเขาไปอยู่เขตข้างล่างเลย อ่ะ แล้วก็ขวาสุด ตอนเนี้ยคือ คือมันเริ่มมึนๆแล้วนะ อ่ะ ผมจะไปอย่างช้าๆนะ นะครับ เออ เราเพิ่ม unit ได้ ได้สอง unit นะ นะฮะ เออเราต้อง เราต้อง เราต้องแบบ trade ว่ะ เออ เราต้องย้ายบ้างครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เราซื้อ เท่ากับเราจะซื้อรถดับเพลิงอีกแค่คันเดียวนะครับ นี่เอามาไว้ละแวกนี้ อ่ะ เพิ่ม unit ใหม่นะครับ ก็เอาเป็น เออว่ะ แต่ แต่คนไม่มีแล้วเนาะนะครับ เอ่อ คนไม่มีเราจ้างมาหมดแล้ว ถ้างั้นก็ต้องเกลี่ยเอาครับ อืม โอ้โห แต่ทางไหนมันก็ดูแบบ อ่า นี่นี่นี่ อ่า พอได้อยู่นะครับ โอเค แทบไม่ให้ รถดับเพลิงมาเลยนะครับ เอา อ่ะ เอาประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยว <laughs> แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยหาจัดการดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเค ต่อไปรถพยาบาลนะครับ รถพยาบาลกับรถตำรวจนี่สำคัญนะครับ เอ่อ ผมว่า เราต้องซื้อเพิ่มอะรถพยาบาลอะซื้อเพิ่มอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามอไซค์อ่าไปไว้ข้างบนสักคันหนึ่งก็ได้ อ่า โอเค แล้วก็ อ่ะเกียร์เกียร์มาครับ นี่นี่เอาไว้แทนนี่โอเค อ่ะ ทีนี้ตอนนี้มอไซค์ของเรามีทุกเขตแต่เราอยากเพิ่มนะครับ เพิ่ม อ่า เป็นรถขนส่งผู้ป่วยก็ดีนะนะครับ ราคาไม่แพงด้วย โอเคเอาคนขับรถเก่งๆมา ใส่รักษาดีๆ อ่า แล้วเราก็ ติดเครื่องมือให้เขาอุปกรณ์อ่า นี่ช่วยเครื่องช่วยชีวิตมืออาชีพติดไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็เราย้ายเขาไม่อยู่ตรงกลาง อ่ะทีนี้รถพยาบาลผมว่าตอนนี้น่าจะโอเคละขยับขยับมานี้นิดนึง อ่ะรถพยาบาลน่าจะโอเคทั่วถึงแล้วนะครับ อืม อ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะเพิ่ม unit ตำรวจนะครับ เราคือเอาจริงๆที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือไอ้รถ รถไอเนี่ยอะไรวะรถตำรวจธรรมดาเนี่ยรถสายตรวจนะครับ อืม แต่รถตู้นี่มันก็น่าสนใจนะนะครับ เอารถสายตรวจมาก่อนนะครับโอเคขับรถดีๆมา มีสุนัขตำรวจด้วยนะ <laughs> นะฮะโอเค แต่เราเอานี่ดีกว่าเอาคนมาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่ง unit อันนี้ผมจะเอาเป็น เอ่อรถกระบะก็ดีนะนะครับ เอาคนมาเช่นเคย อ่า โอเคแล้วก็ เราจะเอา unit อ่านี่รถตู้สายตรวจนะครับอ่าทีนี้เราเอา เราเอาไอ้นี่มาด้วย สุนัขสุนัขตำรวจใส่ไปด้วย นะครับอ่าเอาเอาตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันนะครับแล้วก็หุ่นยนต์อ่า แล้วก็นี่ติดปืนหน่วยสวาทไปเลยนะฮะอืม เราจะได้ไม่สูญเสียบุคลากรนะครับสูญเสียบุคลากรนี่มันเย่เย่มากเลยนะ ตอนนี้นะครับ อ่าโอเคทั้งสาม unit ที่เราซื้อมาพร้อมแล้วนะครับ อ่า รถกระบะก็อยู่ละแวกนี้แหละนะครับ โอเค เราใส่ตัวอยู่นี่แล้วรถตู้อ่ะ โอเครถตู้เข้ากลางมาหน่อยนะครับก็น่าจะเป็นจำนวนเงินที่เราสามารถทำได้แล้วตอนนี้ก็พยายาม เกลี่ยให้มันให้มันดูทั่วถึงมากที่สุดนะครับ อืมไอทางไอทางขวานี่มันดูล้นๆเนาะเออ ทางขวาดูล้นๆแต่ผมว่าน่าน่าจะประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อซื้อ unit ใหม่ นะครับ อ่ะไหนดูซิอีเมล เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเวรแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ก็รับคำสั่งในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ของเราแล้ว พนักงานส่งเสริมรับหน้าที่ต่อ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการรับรายงาน พวกเขาจะบอกให้คุณทราบ เอาเป็นว่าเรามีลูกน้องแล้วว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ยานพาหนะใหม่ นะ เออผมผมก็ลืมดูเลย นะ ไอ ไอเฮลิคอปเตอร์เราเนี่ย นะครับ เฮลิคอปเตอร์การแพทย์ โอเค ดีแล้ว เฮลิคอปเตอร์ตำรวจอยู่ไหน เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ตำรวจมันต้องเอาหน่วยสวาทมาเลย อืม อ่า โอเค แต่ แต่ตังตังหมดแล้วเนี่ย ตังไม่พอนะเนี่ย เอาเป็นว่าเอาเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน เออ รอบหน้ารอบหน้า นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ประสานงาน อืม ตอนนี้มี เคล็ดลับในการใช้เพิ่มนะครับ เมื่อคุณอยู่ในระดับ senior อ่า ตอนนี้สามารถจ้างเจ้าหน้าที่ประสานงานได้นะครับ อ่า จะทำงานแทนคุณในเขตที่แน่นอนนะครับ โอเคฮะ อืม แล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ประสานงานเราอยู่ไหน <laughs> เออ เจ้าหน้าที่ประสานงานเราอยู่ไหนวะ นะมันไม่ได้อยู่ใน unit เหรอ อืม เอ่อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองกดเล่นดูก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นถึงเหมือนกันนะ ตรงนี้ อืม ตำรวจไป อืม เหมือนยังไม่มีเจ้าหน้าที่ประสานงานหรือเปล่า <laughs> นะครับ อ่ะไป อาจจะต้องจ้างเพิ่มหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะ โอ้ทางขวายังโล้น อ่ะ เร่งเร่งความเร็วไป
Ready for action. In pursuit.
อืม โหตอนนี้ ตอนนี้ผมพยายาม <laughs> ผมพยายามกะ หน้าจอให้มันให้มันพอดีกันอยู่
Awaiting orders.
อ่าเพราะตอนนี้ ยู ไอ มันค่อนข้างเล็กแล้ว
Reporting. Roger. Roger.
อืม เอ่อ อันไหนวะ โอ้โห อยู่สาข้างนอกเชีย
Ready for action. Going back to base.
เอ่ อ สวัสดีครับ ใครโทรมา
This is the air traffic controller from the International Airport.
นี่คือพวก ควบคุมการจราจรทางอากาศสนาม บินนานาชาติ
A plane is about to make an emergency landing in a few minutes.
เครื่องบินกำลังจะลงจอด ฉุกเฉินในอีกไม่กี่นาที อ่า ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What happened?
The landing gear is not working.
อืม เฟืองท้ายไม่ทำงานอ่ะ ต้องการความช่วยเหลือเปล่า เอ่อ จำนวน
What kind of plane is that?
เอ่อเครื่องบินประเภทอะไร
How many passengers are on
ผู้โดยสาร ทั้งหมดกี่คน
It's not large, but there's about one hundred people on board.
ไม่ได้ใหญ่ แต่ ก็มีผู้โดยสารประมาณหนึ่งร้อยคนบนเครื่อง อ่าฮะ เอ่อ คุณต้องการความช่วยเหลือ ไหม
Do you need help?
That's why I'm calling you.
อ่านั่นแหละเหตุผล ที่
We need all the help we can get.
เหตุผล ที่โทรมา
Send as many units as you can.
อ่า เราต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดเท่าที่ส่ง unit มาให้มากที่สุด โอเค อ่า ที่ไหนเขาบอกแล้ว ร้ายแรง ขนาดนั้นเลย
Are you sure it's that serious?
อ่า ใช่ ใช่ ผมแน่ใจ ขอร้องล่ะ เลิกเสียเวลากันสักที โอเค อ่า ต้องการใคร มั่งอ่ะ
Tell me, who do you need?
อ่า ทุกๆคนเลย พนักงานดับเพลิง หมอและแพทย์ และมันน่าจะมีปัญหาให้ตำรวจจัดการด้วย มั่นใจเลยอ่ะ อ่า โอเค ได้เลย เดี๋ยว ส่ง
I'm sending all available units.
เดี๋ยวส่งคนไป
Hold on.
อืม เวรแล้วครับ โอ้ เวรแล้ว ไปเลย ไปเลย คนจากหน่วยอื่น พย- พยาบาล หมอเหมอ ไปไปไป ไปให้หมดฮะ ไปให้หมดเลย ไป เขต เขตนี้ เขตไหน ไปให้หมดเลย น่าจะเรื่อง น่าจะเรื่องใหญ่ครับวันนี้ โอเค เรามีแปดเหตุการณ์ที่เราต้องตามให้ทันนะฮะ อ่า ไป เหตุการณ์ไฟไหม้ อันนี้ เออ ไหนไหนไหน เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ นะครับ ทุกคน <laughs> ใจเย็น เดี๋ยวเราจัดการให้ตามคิว เออ แข่งรถผิดกฎหมาย มึงจะแข่งอะไรตอนนี้เว้ย หึ หึ ใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้ย อยู่ใกล้กันยังวะ อืม ไปไปไป อ่ะ รถพยาบาลไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค้างค้างค้าง เดี๋ยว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  โอ้ย มาแข่งรถอะไรตอนนี้ ถามจริง อืม ไปไปไป จัดการ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมค้าง ฮัลโหล อ้าว เฮ้ย เชี่ย cutscene โอ้ ของแท้เลย เอา ส่งไป ส่งไปหมดแล้ว เท่าที่จะส่งให้ได้ เออ ส่งให้หมดแล้วครับ โอ้โห ตายละ คือพอส่งไปปุ๊บคนก็ไม่พอ อืม เออ ไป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  อือหือ บอกเลยว่าผมต้องพลาดอะไรแน่นอนนะ ผมกดไม่ทัน เอ่อ แข่งรถผิดกฎหมาย ตำรวจไปจับเซ่ อือหือ เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ เมาแล้วครับ อืม เออ เออ โอ้โห ตาย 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 อืม อืม เรียบร้อย ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บไปเลยครับ เร็วๆเลย ด่วนๆเลย โอ้โห ตาย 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 ผมกดไม่ทัน กดไม่ทัน เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น อืม เหตุการณ์มันร้ายแรงมากๆ ตอนนี้ unit unit ไม่พอฮะ โอ้ย ใครโทรมาอีกเนี่ย
Sir, the traffic lights are off.
อ่า สัญญาณไฟจราจรดับ อ่าฮะ ต้องการ หน่วยไหน
What can we do about it?
We need police to do the traffic management.
อ่าฮะ เราต้องการตำรวจจราจรจัดการ โอเค รับ ทราบพอเลย
All right, I'll take it from here.
เออ เดี๋ยว จัดการต่อเอง
Yes, sir.
เออ เออ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ฮอไป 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 เออ ต้องการขนส่งทางตำรวจ เอาไปดิ ไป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  อื้อหือ ผมว่าผมตายห่าแล้ว เออ ไฟไหม้ อืม ไฟไหม้ ตำรวจ อ่า ไฟไหม้ เหตุการณ์ เอ่อ อ่า ไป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  ไหนไหนไหน โอ้โห แย่มาก แย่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  โอเค ไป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  ผมว่าต้อง ต้องมีผู้ช่วยว่ะ ผมต้องไปหาทางว่าทำยังไงให้ผู้ช่วยมันสามารถทำงานด้วยกันได้ เออ โอเค ไป อันนี้ ไป อืม ไป แพทย์ อืม โอ้โห มันเด้งเด้งรัวๆเลยเว้ย เออ นี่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  ฮอมา ฮอมา โอเค ไป อ่า ตำรวจ พยาบาล อาหารนี่นะ โอเค ไป โอ้ ตาย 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 เออ ไปดิ อืม <coughs> อืม ไปไปไป อันนี้ไฟจะอันนี้ไฟจราจรชำรุดนี่หว่า เออ ต้องการขนส่งทางการแพทย์ หมดแล้วแหละ โอ้ ตาย ตายเลย กดไม่ทันเลยฮะ อืม และไอ้เครื่องบินตกเป็นยังไงมั่งเนี่ย เออ ต้องการขนส่งตำรวจ จัดไป การยูนิตแพทย์ โอเค อืม ส่งคนไปเพิ่ม ส่งคนไปเพิ่ม อืม ต้องการทีมค้นหา จัดไป อ้าว ไม่ต้องแล้วมั้งเนี่ย ไปช่วยกันฮะ จะได้เสร็จ อุบัติเหตุเมาแล้วครับ โอ้โห มัน มันกดไม่ทันจริงๆเว้ยทุกคน คือเหตุการณ์มัน <laughs> เจอไอ้เครื่องบินตกไปรอบเดียวนี่ ถึงกับแบบ โอ้โห ทำตัวไม่ถูก อื้อหือ หมดแล้วแหละ นะ เหลือแค่ตรงนี้ นี่ พยาบาลมาแล้ว โอ้ รักษาไวมาก อืม
Roger.
เสร็จ
Returning to base.
เรียบร้อยฮะ โอ้โห ต้องเพิ่ม unit โดยด่วนเลยครับ ผมอยากรู้ไอเหตุการณ์เครื่องบินตกอ่ะ อืม ล้วงกระเป๋าหมดเวลา <laughs> ลงจอดฉุกเฉินเรารับมือได้เต็มที่เลยครับ โหดมาก ตกจากบันไดก็หมดเวลา โอ้โห ดูดิ ไม่ทันไปสี่เหตุการณ์ ห้าเหตุการณ์ครับ โอ้โห ไม่ ไม่ทันไปเยอะเลยอ่ะ โอ้ดูมีค่าปรับด้วย โอ้เราไม่ทันฮะ เราเลยไม่ได้มาแสนเดียวเอง โอ้เหลือแต่เลื่อนขั้นเยอะเลยนะครับ unit เรา อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในใน day ที่ เจ็ดสำหรับ วัน วัน ทู Operator นะ ผมว่าผมต้องจัดการอะไรบางอย่างนะ ไม่อย่างนั้นนี่แย่แน่นอน ไม่ มันไม่ทันอ่ะ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ